ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว ผู้เลื่องลือ ตะกรุดคงกระพัน แต่ห้ามดื่มเหล้า มิฉะนั้นเสื่อมทันที พระครูประโชติธรรมวิจิตร หรือหลวงพ่อเพิ่ม ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบางไทร เจ้าอาวาสวัดป้อมแก้ว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นับได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ทั้งงานพัฒนาพระศาสนา การก่อสร้างเสนาสนะต่างๆของวัด และทางปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆ จนปรากฏเป็นที่เลื่องลือในหมู่ลูกศิษย์และผู้ศรัทธาเลื่อมใสในหลวงพ่อตลอดมา หลวงพ่อเพิ่มถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ตรงกับปีขาลเดือนสี่ เป็นบุตรคนที่สามของคุณพ่อเล็ก คุณแม่แพร บำรุงสุข ณ บ้านกลึง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชีวิตวัยเยาว์ หลวงพ่อเพิ่มได้ไปศึกษาอยู่แถบวัดยี่โถ โดยได้เริ่มศึกษาเบื้องต้นที่ช่างเหล็กกับพี่ชาย จนกระทั่งจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จึงบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดบางยี่โถ เพื่อศึกษาอักขระขอมและบทสวดมนต์ต่างๆ จนกระทั่งสองปีต่อมา เมื่อบิดาล้มป่วยลง ท่านจึงสึกออกมาช่วยทางบ้านประกอบอาชีพ และเมื่ออายุครบเกณฑ์ทหาร ท่านได้ไปเป็นทหารรับใช้ชาติอยู่สองปี ครั้นพอออกจากทหารมา มารดาของท่านก็ได้เสียชีวิตลง ท่านจึงตัดสินใจอุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ณ วัดศรีกุก อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหลวงพ่อโชติวัดป้อมแก้ว เป็นพระอุปัชฌาย์ พระถาวรธรรมคุณเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูไพโรจน์วัดเสาธงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ จากนั้นหลวงพ่อเพิ่มได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดศรีกุก เพื่อศึกษาเล่าเรียนวิชาเป็นเวลาสองปี ก่อนที่จะย้ายมาอยู่วัดป้อมแก้ว ตามคำแนะนำของหลวงพ่อโชติ และที่นี่เองท่านได้สำเร็จการศึกษาในขั้นนักธรรมชั้นเอกด้วย หลวงพ่อเพิ่มท่านได้หันมาสนใจศึกษาวิชาอาคมอย่างจริงจัง เมื่อครั้งย้ายมาจำพรรษาที่วัดป้อมแก้ว โดยได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงพ่อโชติอดีตเจ้าวาดในขณะนั้น ผู้เป็นศิษย์ของหลวงพ่อห่วงวัดบางยี่โถ ในสายพุทธาคมของหลวงปู่ป้านวัดพิกุล สุดยอดพระเกจิในอดีต โดยในขั้นแรกนั้น ท่านได้เริ่มจากการเขียนอักขระเลขยันต์ต่างๆ โดยที่หลวงพ่อเพิ่ม ท่านได้รับความไว้วางใจจากหลวงพ่อโชติให้เป็นผู้เขียนอักขระยันต์แทนหลวงพ่อโชติที่มีอายุมากและสายตาไม่ดี ต่อมาก็ได้รับมอบหมายให้ทั้งจารและปลุกเสกด้วย จนกระทั่งหลวงพ่อโชติได้มรณภาพลง หลวงพ่อเพิ่มจึงได้รับตำแหน่งเจ้าวาดสืบมา โดยหลวงพ่อเพิ่มท่านได้ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาพัฒนาวัดป้อมแก้วให้ดีขึ้น ดังที่เห็นในปัจจุบัน หลวงพ่อเพิ่มนับเป็นพระสุปฏิปันโนที่น่าเคารพกราบไหว้เป็นอย่างยิ่ง ด้วยปฏิปทาอันเรียบง่าย สมถะสันโดษ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้พบเห็นอยู่เสมอ จนมีผู้ปฏิบัติธรรมท่านหนึ่ง ซึ่งได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆ ในการนั่งสมาธิ ฝึกอบรมวิปัสสนากรรมฐาน มาจากพระเกจิอาจารย์ยุคก่อน อาทิ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ด้วยวัดปฏิบัติของหลวงพ่อเพิ่ม และการแสดงออกบนใบหน้าของหลวงพ่อ บ่งบอกได้ว่า ท่านเป็นผู้มีบุญบารมี และได้บรรลุธรรมในระดับหนึ่ง รวมทั้งเชื่อกันว่า ท่านเป็นผู้มีพลังจิตอันสูงส่ง มีความแก่กล้าในทางวิชาอาคมอันเข้มขลัง ซึ่งตรงกับคำเล่าลือของชาวบ้านที่ว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อเพิ่มทุกรุ่นที่ท่านได้ปลุกเสกเอาไว้ ล้วนมีอานุภาพโดยความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาโดยตลอด จนปรากฏเกียรติคุณอันโด่งดังถึงทุกวันนี้ นอกจากวัตถุมงคลหลายรูปแบบ สิ่งหนึ่งที่บรรดาลูกศิษย์ของหลวงพ่อเพิ่มเสาะหา ก็คือตะกรุดนั่นเอง โดยหลวงพ่อเพิ่มท่านจะทำตะกรุดขึ้นปีละครั้ง โดยท่านทำเฉพาะช่วงเข้าพรรษา จารเองเสกเอง ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ดังนั้นตะกรุดที่ท่านทำจึงมีจำนวนน้อยมาก และสร้างขึ้นปีละไม่ถึงหนึ่งร้อยดอก สำหรับพุทธคุณของตะกรุดนั้น ดีเด่นทางด้านคงกระพันชาตรี วิธีการใช้ก็คือให้ห้อยคอ ห้ามห้อยเอวเด็ดขาด และมีข้อห้ามคือ ห้ามดื่มสุรา และผิดลูกผิดเมียชาวบ้าน มิฉะนั้นตะกรุดจะเสื่อมทันที ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่